ครับผมวันนี้ก็ได้ไป หนึ่งงานนะครับ วันนี้ก็ ช่วงนี้ก็เย็นแล้ว เย็นย่ำค่ำเข้ามาละ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ สวนคุณดาวนะครับวันนี้ เหนื่อยจริงๆนะฮะก็มีการลงไปปลูก อันนี้ก็คือฝรั่ง ฝรั่งอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ลงไปแล้วห้าต้นนะฮะ เอาเลิกเอาชัยนะฮะแล้วก็ด้านด้านหลังนะ ก็จะเป็นเขาแมคโครเขามาทำคันคูใหม่นะแมคโครคันเล็กๆเนี่ยคันคันคูใหม่ นี่ก็พี่ดากำลังเก็บ ผักบุ้งครับผักบุ้งสุดยอดมากผักบุ้งเยอะมากๆเกิดเร็วมากๆเลย อันนี้ สิ่งที่เราปลูกเนี่ยไม่ค่อยจะขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็น บัวครับบัวเพาะเองแล้วก็ปลูกตามความฟังเลย นะครับเป็นบัวบัวกินหมาก เพาะเองนะประมาณเจ็ดวันนะมันก็โผล่ขึ้นมาแล้วเร็วมากนะ นี่มะละกอนะ อันนี้จะเป็นหม่อนนะหม่อน หม่อนไหมนะ ตะไคร้นะตะไคร้ก็ยิงยาวเลยนะ ผักบุ้งใช่ไหมผักบุ้งเกิดเยอะมาก นั่นก็ชาวต่างชาตินะที่ เล่นตะกร้อกัน ครับช่วงนี้ก็โควิด สิบเก้า นะ ก็ดูแล ตัวเองดีๆนะ วันนี้ได้เท่านี้ครับเนี่ย ห้องน้ำนะได้เท่านี้ นะครับวันนี้ หลังคาเสร็จแล้วก็ก่อก่ออีกนะ อันนี้เป็นห้องน้ำ ได้แค่นี้นะฮะวันนี้ค่ำก่อนละ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังติดตามอยู่ก็ ฝากติดตามเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวก็จะอัปเดตให้เรื่อยๆครับว่ามันมีความคืบหน้ายังไงบ้างอะไรเนี่ย นี่ผมก็ทำมาหลายเดือนละก็ ไปเรื่อยๆครับ